สวัสดีสมาชิก Lions ทุกคน ไลออนสากลได้กำหนดให้ไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี ได้จัดการประชุมภาคปีละ สี่ ครั้ง และครั้งที่ สอง ประจำปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ เวลา สิบสามนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ในวันนั้นเราจะมีการแถลงผลงานในวาระที่ผ่านมา เราจะมีติดตามผลงานความคืบหน้าของกิจกรรมตามนโยบายที่เราวางเอาไว้ เราจะมีหารือกับคณะกรรมการบริหารภาค และผู้เข้าร่วมประชุมเพื่อทำกิจกรรมบริการลงสู่ผู้ยากไร้และด้อยโอกาสต่อไป ในวันนั้นเราจะมีการเปิดตัวผู้ที่ผ่านการอบรม เอ็ม ซี มาแล้ว การมอบใบประกาศนียบัตรให้กับผู้ที่ผ่านการอบรม Certified Guiding Lion จะมอบเกียรติบัตรให้กับผู้ที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของ Lion ในปีบริหารนี้ และที่สำคัญเราจะมีการรับการเสนอชื่อ จังหวัดที่มีความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพการประชุมใหญ่ไลออนสากลภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทยครั้งที่ หกสิบ และสิ่งที่สำคัญเลยที่เราขาดไม่ได้ คือมุมมองความคิดข้อเสนอแนะจากสมาชิกไลออนทุกคน เพื่อที่จะเอาไปประมวลผล เอามาร่วมกันวิเคราะห์ เพื่อที่จะนำไปสู่โครงการดีๆ เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ยากไร้และด้อยโอกาสต่อไป ขอเชิญชวนสมาชิกไลออนทุกคนนะครับ ถ้าท่านเองไม่ได้ติดภาระอะไรที่สำคัญ กิจกรรมการประชุมภาคครั้งที่สองนี้ ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง และกิจกรรมในวันนี้จะเป็นการแถลงผลงานของ สโมสรในวาระที่ผ่านมาผ่านประธานเขตและประธานภูมิภาคและประธานฝ่ายจะเป็นผู้แถลงผลงาน ในการแถลงผลงานครั้งนี้เราจะปรับเปลี่ยนให้เป็นการแถลงผลงานในรูปแบบใหม่ เพื่อที่จะยกระดับพัฒนาผู้นำก้าวสู่ความทันสมัย และก้าวสู่ความเป็นเลิศในวาระต่อไปอีกเช่นกัน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ความร่วมมือให้การสนับสนุนให้การชี้แนะเป็นอย่างดี แล้วพบกันนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ สวัสดีครับ